สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีๆที่มีฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี อย่างสม่ำเสมอ สำหรับคลิปนี้นะครับพอดีมีเพื่อนๆน้องๆนะฮะสอบถามผมเข้ามา ขอวิธีลดน้ำหนักไก่ตัวรักหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าอ้วนตุ้ยนุ้ยกันเหลือเกินนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวอากาศเย็นนะฮะความร้อนไม่ค่อยมีก็เลยอาจจะอาจจะนะฮะทำให้ไก่ตัวรักของเพื่อนเนี่ยน้ำหนักขึ้นนะฮะแล้วทีเนี้ยจะมีวิธีลดน้ำหนักเขายังไงนะครับเพื่อ ไม่ให้เขาโทรมจนเกินไปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาติดตามกันนะครับว่าจะมีเทคนิควิธีลดน้ำหนักยังไงนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆยังไงก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนะครับปีสองห้าหกหกนี้นะครับปีสองพันยี่สิบสามนะฮะ สำหรับท่านไหนนะครับที่ เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับเรื่องไหนที่มันไม่ดีนะครับในปีที่ผ่านมาปีนี้ขอให้แต่เพื่อนๆนะฮะเจอแต่เรื่องดีๆกันทุกคนสำหรับก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กด Subscribe นะครับหรือกดติดตามช่องของเราตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าคนนะครับต้อง กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ตอนแรกผมทำช่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ไม่เคยคิดว่านะครับไม่เคยคิดว่าจะมีคนติดตามเยอะขนาดนี้นะครับผลแรกผมคิดว่าสักหมื่นสองหมื่นนี่ก็โอเคแล้วแต่ตอนนี้ผมทำช่องมาประมาณ ปีครึ่งนะครับปีครึ่ง ก็คนติดตามขนาดนี้ก็ถือว่าเกินคาดมากๆเนี่ยยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนต้องขอขอบคุณนะผลิตภัณฑ์ อ่ามือน้ำนะเป็นชุดเลี้ยงนะครับใครที่เพื่อนๆท่านไหนที่กำลังหาชุดเลี้ยงราคาเบาๆนะครับชุดใหญ่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ แนะนำนะครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของมือน้ำเป็นชุดเลี้ยงนะครับราคาประหยัดนะครับซึ่งปัจจุบันผมก็ใช้อยู่นะครับ น้องๆไก่ทุกตัวก็สดชื่นคึกคักแข็งแรงดีนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดนะที่น่าใช้นะครับเพราะว่าในชุดนี้นะครับครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวิตามินนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรตีนนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกกลอนสมุนไพรและก็ยังมียา ช่วยแก้ช้ำในก็มีนะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งซื้อตามลิงก์ที่ผมลงให้ไว้ได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับทีนี้มาดูเรื่องของเรานะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่สอบถามเข้ามาว่าพี่เราจะมีวิธีลดน้ำหนักยังไงรู้สึกว่าน้ำหนักมันเกินมากนะครับจากปกติ สองโลเจ็ดแต่ว่าตอนนี้พุ่งไปสามโลแล้ว เราจะ ลดน้ำหนักของเขาให้มันไปอยู่ในรอยที่เขาคล่องตัวได้มากที่สุดทำยังไงนะครับผม อย่างนี้นะเพื่อนอย่างแรก ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยอย่างที่บอก มันน้ำหนักเนี่ยเขาจะขึ้นไวมาก อ่าเนื่องจากอะไรเนื่องจากอุณหภูมิความเย็นนะครับจะแตกต่างจากหน้าร้อนแน่นอนหน้าร้อนเนี่ยอากาศจะร้อนทำให้ไขมันเนี่ยถูกละลายได้ง่ายแต่หน้าหนาวเนี่ย หน้าหนาวเนี่ยไขมันจะไม่ค่อยถูกละลายเพราะอากาศมันเย็นมันไม่ค่อยมีความร้อนเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกนะที่จะช่วยให้ น้องไก่ตัวรักของเพื่อน ไม่อ้วนจนเกินไปอย่างแรกให้เพื่อนงดวิตามินก่อนนะครับพวกวิตามินเม็ดแดงนะฮะสังเกตง่ายๆพวกวิตามินเม็ดแดงหรือว่าเป็นพวกน้ำแดงต่างๆเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะวิตามินพวกนี้มันจะไปกระตุ้น ให้ไก่ของเพื่อนๆเนี่ยอยากกินอาหารแล้วจะกินอาหารได้เยอะนะครับให้งดปกติให้กินทุกวันเนี่ยถ้าเกิดในหน้าร้อนหน้าฝนเพื่อนๆให้กินทุกวัน ใช่ไหม ถ้าหน้าหนาวเนี่ยให้สักสองหรือสามวันให้กินครั้งหนึ่งก็พอนะครับเพราะว่าถ้าให้กินทุกวันเกินไปบางทีเขากินข้าวเยอะข้าวเยอะแล้วก็ไขมันมันสะสมอย่างที่สอง ให้เพื่อนๆเน้น ยาสมุนไพรลูกกรเนื่องจากยาสมุนไพรลูกกรพวกนี้จะมีฤทธิ์ร้อน จะช่วยให้เพิ่มความอุ่นให้เขาด้วยแล้วก็ ช่วยในระบบเผาผลาญได้ดีเป็นอย่างดีนะครับอันที่สองนี่คือให้เพื่อนเน้นพวกยาลูกกรสมุนไพรเพิ่มนิดนึงจากปกติเคยกินวันละเม็ดก็ให้เพิ่มเป็นสองเม็ด แบบนี้เพิ่มไปนะครับจะช่วยเพิ่มความอบอุ่นในร่างกายเขาด้วยนะครับแล้วก็ช่วยให้ ระบบเผาผลาญต่างๆมันทำงานดีขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนนะครับช่วยให้ระบบลำไส้ระบบย่อยดีขึ้นนะครับอย่างที่สามนะเพื่อน ข้าวเปลือกเนี่ย ข้าวเปลือกควรงด ปริมาณนะครับไม่ใช่งดนะครับลดปริมาณลงจากที่เราเคยให้กินสักอ่ะสมมุติว่าเราเคยให้กินอ่ะหนึ่งกรัมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะให้เราลดเหลือประมาณสักหกสิบหรือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับให้กินแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ นะมันจะช่วย บางทีไก่มันกินมากเกินไปอย่างที่ผมบอกนะมันก็จะไปสะสมนะครับเพราะว่าข้าวในข้าวเปลือกเนี่ยถามว่ามีไขมันไหมมันมันอาจไม่มีไขมันแต่มันมีแป้งนะครับในแป้งมันมีน้ำตาลมันก็จะ มันก็สามารถทำให้ไก่เราอ้วนได้เพราะฉะนั้นกินเราต้องกะปริมาณดีๆนะครับจากที่เคยให้กินเต็มร้อยก็งด ลดลงมาให้เหลือสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คืออย่างที่สามคือเรื่องงดข้าวเปลือกนะครับ อย่างที่สี่ เล่นแดดนานหน่อย นะเล่นแดดนานหน่อยเนี่ยปกติ ถ้าเกิดเป็นหน้าร้อน หรือว่าในหน้าฝนเนี่ยที่แดดจะจัดแดดจ้าๆเนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะให้ลูบน้ำตากแดดเสร็จสักประมาณสักครึ่งครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีใช่ไหมแต่ถ้าในหน้าหนาวเนี่ย เลือกเวลาดีๆนะเพื่อนเพราะแต่ละวันเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยบางทีหก เจ็ด เจ็ด แปดโมงนี้แดดยังไม่ออกก็มีนะครับเราเลือกช่วงที่แดดมันออก แดดออกช่วงไหนเอาช่วงนั้นเลยนะสมมุติว่าแดดออกสิบโมง สิบโมงเราค่อยลูบน้ำตากแดด หรือว่าสิบเอ็ดโมงหรือว่าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายได้หมดเลยหน้าหนาวนี่คือขอให้มีแดด เรา ลูบน้ำตากแดดช่วงไหนได้หมด นะครับแล้วก็ให้เล่นแดดนานขึ้นนะฮะเราดูเลยถ้าถ้าไก่ไม่หอบก็สามารถเล่นเล่นได้เรื่อยๆกะประมาณ ถ้าผมก็จะให้เล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับแต่ไม่ใช่ว่า ทิ้งเอาไว้ทั้งวันนะครับเราต้องคอยมาดูด้วยสักบัดสมมติว่าเราเล่นแดดสักหนึ่งชั่วโมง เราดูแล้วว่าเออมันยังไม่หอบเราก็ปล่อยเล่นต่ออีกแป๊บหนึ่งนะครับอาจจะสักชั่วโมงหน่อยๆ อ่ากะว่าให้เขา หอบนิดๆหรือว่า เราดูแล้วว่าเออเล่นนานพอแล้วเราค่อยเก็บนะครับแต่ผมเนี่ยถ้าอากาศเย็นๆก็จะเล่นไปเลยประมาณหนึ่งชั่วโมง นะครับผม การได้แดดเนี่ยมันก็จะช่วยให้ ไขมันของเขาเนี่ยก็ถูกละลายไปด้วยนะครับมันก็ทำให้สามารถที่จะควบคุมน้ำหนักของไก่เขาได้นะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะเพื่อนก็มีสี่อย่างที่ผมบอกนะครับ อย่างแรกก็คือให้ลดปริมาณวิตามินลงนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนี่ให้เพิ่มยาลูกกลอนนะครับอย่างที่สามเนี่ยปริมาณข้าวเปลือกให้เหลือแค่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อันสุดท้ายอย่างที่สี่นี่ก็คือ เพิ่มการเล่นแดดนะครับนอกจากนี้เพื่อนๆก็ต้องคอยนะครับจับชั่งดูตลอดเวลานะครับว่า หลังจากที่เราทำไปแบบนี้ควบคุมไปแล้วเนี่ย ชั่งน้ำหนักดูมันก็จะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับลดลงมาเรื่อยจนมาอยู่ในน้ำหนักที่พอดีนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่สอบถามเข้ามาก็น่าจะได้คำตอบนะครับคลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับเป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมใครมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถ คอมเมนต์ลงมาได้นะครับเดี๋ยวผมมาไล่ตอบให้หรือใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวอะไรก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมมาไล่ตอบให้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ